สบายดีพี่น้อง
มาพี่น้องมา เมนู วันนี้
เมนูสั้นสูง
เมนูชั้นสูงครับ นี่แหละเด้บัดนี้ผักติ้ว ผักติ้วกินกับ แม่เป้งจั่งใด กับไข่ผาก มันเข้ากันบ่มันสิผสมนำกันเว้ยห้วยที่เฒ่า
มันผสมมันไหนเด้
นี่ นี่
บ่อันนี้ก็ผสมมันได
อันนี้อันบักเข่ง <laughs> อันนี้บักเข่ง
ชิดะสวัสดีครับ
ห รือ โคราชว่าบักเขือละครพะนะ
มะเขือละคร
บักเขือละคร
คือว่ามะเขือละคร
จักแล้ว ต้องถามยามมื้อคืนเสมอเนี่ย
คือบ่ว่าอัน มะเขือพวงคือบ่วางสิ
บักเขือละคร อันนี้บักเข่ง ลองขออนุญาตซิมมันก็ได้พี่น้องมันสิแซ่บบ่แซ่บ ฝีมือแม่ติ่งครับ อันนี้กินหลายบ่ได้เด้อ
เป็นหยัง เป็นหยัง
มันสิอิ่ม
ก็เว้าแปลกๆ
ได้บ่
เสียบท้องเด้อพ่อเอ้ย เจ้าบ่ทันได้กินหยังห้องท้อง ข้อยกินแล้วเด้เนี่ยห้องท้อง
เป็นหยังไงครับ
ตาล
นั่นล่ะก็เที่ยงยังหมดขึ้นอย่างกันครับ
เนี่ยห้องท้องบักตาลมาของหมักพี่น้อง
นี่
นั่นน่ะ
อยากให้ดีลวก
ดอกหอม
คุยคำยังไงลูกคำยังไง
สิคำใหญ่ปานใด
ป้ากินป้าไปนอน
คำใหญ่ปานสิ แค้นล่ะบ่แม่นพอหยุดเนาะ
ป้าไปกินป้าไปนอน เดี๋ยวหน่อยบ่ได้ไหนนอน
นอนบ่ล่ะ มันขึ้น
เพื่อนนอนอยู่ข้างรถพุ่นน่ะ
ต้องบริหารของเด้
มื้อนี้บ่มี บ่ได้มาไสมื้อ
อิหยังมาจ้ะ
บ่ได้เข้าเซเว่น สนามหยังคือสนามแข่งมอไซค์แต่ครับ แม่นบ่
เปิดน้ำกินนะเฒ่า
ฮะ คืออีนะ
นี่สนามวิบาก
ปีวงพออยากได้ว่าอยากได้วิบากจักคันมีหม่องซื้อปะ คันราคาถือๆจัก 2-3 พันน่ะ
ราคาถูกซุมรถสูตรแล้ว
หืมรถแต่ง
เว้าแปลกๆ 2-3 พันปะ
รถ ไม่ รถปั่น
หืม
ซุมรถปั่นซื้อเขาปั่นเขา
ปั้นแบบไหนแม่พอเบิ่งดู
ซื้อมาประกอบ
มันสิเป็นจังนั้นบ่เป็นตะขี้ได้บ่
จูงเอา
คันสมมุติรถ
ขี่บ่ได้ก็จูงเอา
วิบากแบบ ของฝรั่งมาเลยมันแพง
แม่งว่าเป็นจั่งใดล่ะบักพระเอกกูพะนะ
อืม หนักบ่ล่ะ
บ่
ตัวเห็นงานท่านโดนมาเปรียบขึ้นเขาเดียวท่านโดนแล้ว มันบักทั่วได้พี่น้องนะ
บ่หึ่นติเดะ
หืม
บ่หึ่นติ
ก็มักไผมักมันเนาะ
จะมาหึ่นๆไปไง
ไปกินนี่น้ำไม่ได้ได้ว่าย้อมกันนั่น มันบ่เผ็ดเด้อแต่ว่ามัน แสบท้องเนาะ กินน้ำมันน่ะ
ไม่จะบอกนะ
มันกินบ่คือบ้านคือเมืองบ่ได้พี่น้อง
ไปอยู่สภาพกิน
อืม <laughs> ติงกินน้ำมันตัวแนวเลย อยากเอาก็กินหยังมาสิ กินตะไคร่นะ สมุนไพร อันนี้เป็นผักที่บำรุงสายตา เก็บมาแต่มือกุดจับสิกลับไปกุดจับอีกแล้ว
ยังดีๆอยู่
พี่น้องก็อู้พวกนี้นี่คือกินจั่งซี้ว่าเด้เนาะ แซ่บพี่น้องกิน
กินมาเรื่องตึงตัง
อิ่มแล้วน่ะ
แยกกินขนมจีบไม่เหรอ
แล้วเหิง
ก้อนรถมา
ได้มาผู้สาวคือว่าผู้สาวเอาจิบให้บ่ 200 ว่าติ <laughs> ฮะ ปะโธ่ คือหมานแท้วะ
มาเลี้ยงซอยแล้วพี่น้องเอ้ย เลี้ยงหลานซอยเนี่ย กำลังอยู่กำลังกิน มันนำมื้อนี้เป็นมื้อที่สองสิ
สามแล้ว
สามมื้อนี้
เฮ็ดเป็นพระเอกหมอลำกับเสียงคือบ่บุ ร้องเป็นบ่จิดะ ร้องเพลงเป็นบ่
โอ้ย
บ่ทันได้ร้องให้ฟังอยู่ ห้ามมี
พ่อกับแม่สูคือร้องดีแท้ว่าติ
พ่อมันก็เสียงดีอยู่เด้
ดีอะ ร้องเพลงอัน
เพื่อชีวิต
หยังกับปลูกรัก หยังก็ เราร้องเสียงคือหยัง
พ่อก็เสียงดี แม่ก็เสียงดี ลูกรอดเชียงปัดติ เอาสิฮะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง